น้ำเขียวที่เราทำเพื่อเลี้ยงไรแดงเนี่ยตากแดดเยอะๆดีจริงไหมนะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคำถามที่ถามกันบ่อยนะครับ อี พี ที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะกับคำถามที่ว่าน้ำเขียวที่เราเลี้ยงนะครับตากแดดเยอะๆดีจริงไหมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเขียวเราต้องกลับไปดูก่อนว่าธรรมชาติของน้ำเขียวเนี่ยเขาชอบอุณหภูมิน้ำแบบไหนนะครับโดยปกติแล้วน้ำเขียวเนี่ยจะชอบอยู่ในน้ำที่อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ อาจจะอยู่ที่ช่วงประมาณ ยี่สิบห้า องศาถึง สามสิบ องศานะฮะ ช่วงนี้เขาสามารถอยู่ได้และเจริญเติบโตได้ดี แตกตัวขยายตัวได้ดีนะครับ แต่ทำไมนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าน้ำเขียวคลอเรลล่าเนี่ยมันขยายตัวด้วยการใช้แสงแดดใช่ไหมครับ แล้วทำไมตากแดดเยอะๆถึงไม่ดีนะครับการที่เราตากแดดเยอะๆมันจะมาพร้อมกับความร้อนครับผมนะฮะ ความร้อนที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้น้ำเขียวนะครับที่เราตากไว้ใน ภาชนะที่เราทำเนี่ยมันร้อนขึ้นนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเราต้มสาหร่ายคลอเรลล่านะครับ เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าอุณหภูมิน้ำสูงๆนะครับ มันจะทำให้สาหร่ายคลอเรลล่าตายไหมนะครับ อาการที่เรามักเจอนะครับ เวลาน้ำเขียวตายนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอว่าเป็นฟองฟอดนะครับ แล้วก็มีตัวเซลล์สาหร่ายคลอเรลลากระจายอยู่ที่ผิวน้ำนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นฟองที่มีสีเขียวนะ ลักษณะแบบนี้แสดงว่าน้ำร้อนจัดจนเกินไป หรือบางคนอาจจะเจอว่าสาหร่ายคลอเรลลาตัวตกตะกอนอยู่ที่ด้านล่างของก้นกะละมังนะครับ แบบนี้มันเกิดมันเกิดจากการที่สาหร่ายคลอเรลลาตายนั่นเองนะครับ สาเหตุของการตายส่วนใหญ่ก็คือว่า อุณหภูมิสูง แล้วอุณหภูมิสูงเนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้าง เราก็เห็นกันอยู่ว่าฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็ตากแดดกันทั้งวันทำไมเขาไม่มีปัญหานะครับ งั้นเพื่อนๆลองมาคิดดูว่าถ้าเทียบปริมาณน้ำในกะละมังกับปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างเลี้ยงอ่างเพาะขนาดใหญ่ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับนะมันต่างกันตรงที่ว่า หนึ่ง คือปริมาณน้ำครับผมการที่กะละมังมีน้ำน้อยๆตากแดดในปริมาณที่เท่ากันอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับ กับบ่อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างสูงนะครับ อุณหภูมิของน้ำในกะละมังเนี่ยจะสูงกว่าอุณหภูมิน้ำที่อยู่ในอ่างขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำน้ำเขียวในกะละมังขนาดเล็กนะครับ สิ่งที่ควรระวังมากๆคืออย่าปล่อยให้น้ำร้อน คุณอาจจะมีวิธีการพรางแสงให้ลดปริมาณแสงเพื่อลดเรื่องความร้อน หรืออาจจะช่วยด้วยการใส่ออกซิเจนเป่าลงไปเพื่อให้การกระจายตัวของความร้อนช่วยได้ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่โดนแดดเยอะๆ แล้วก็ภาชนะ ขนาดเล็กนะครับ น้ำจะร้อนเร็วกว่าภาชนะขนาดใหญ่ทำให้นะครับฟาร์มขนาดใหญ่เวลาเขาทำในบ่อใหญ่ๆที่ระดับความลึกของน้ำประมาณ สามสิบ เซนขึ้นไปนะครับ บ่อ ห้า เมตร สิบ เมตรนะครับ เขาไม่มีปัญหานี้เลยครับ เพราะว่า น้ำที่ถูก แสงแดดส่องลงมาเนี่ยมันจะกระจายตัวความร้อนนะครับได้เยอะกว่านะครับในปริมาณแสงที่โดนเท่าๆกันกับกะละมังขนาดเล็กนะครับอุณหภูมิของน้ำทั้งสองที่จะแตกต่างกันเห็นชัดเจนมากทำให้ ฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยเราสามารถ ที่จะเลี้ยงไรแดงตากแดดนะครับหรือว่าทำน้ำเขียวตากแดดได้อันนี้คือ เคล็ดลับที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าตากแดดเยอะๆดีนะครับแต่ความจริงเป็นจริงแล้วเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทำน้ำเขียวแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับลองกลับไปเช็คในกะละมังของ ที่เราทำน้ำเขียวกันดูนะครับว่าอุณหภูมิสูงจริงไหมนะครับถ้าเกิดถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับลองไปหาวิธีลดความร้อนในกะละมังลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปนี้ด้วย ยังไงก็ฝากกดหัวใจกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นที่ยังไม่รู้นะครับจะได้ นำไปประยุกต์ใช้กันนะครับยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ